น้องไปจอบเบิ่งสมหมวยกันนะ สมหมวยทำอะไรอยู่ในเฮือน จ๊ะเอ๋เบบี้ดอน เจ้าทำอะไรสมหมวย ปะโถ เบาเสียงหน่อย เบาเสียงหน่อย เมียบเอ็ดเลดอยู่พี่น้อง เบิ่งดู ข่อยก็ว่าแม่นลาวเฮ็ดอีหยัง
อะไร
เจ้ามาไหว้ตู้เพลงบ่ เจ้าเฮ็ดหยัง นั่นน่ะ ขึ้นมากันน่ะ ปะโถ พี่น้องใส่เกมแต่เช้าเลยพี่น้องขา เบิ่งโลดพุ่น เบ้ย ลูกเจ้าไปโรงเรียนแล้วบ่
ไปแล้ว
อ๋อ เจ้ากินข้าวไปนี่
ยัง ยัง
เอานั่งตัวตรงสิ ทำอะไร เบ้ย
เล่นเกม
เล่นเกมแล้วพี่น้อง บ่ธรรมดา เออ ข่อยว่าแม่นลาวไหว้ขอเลขอยู่ตู้เพลงแหม ว่างหันแหม ท่าลาวเฮ็ดแหม มามาตรฐานใส่สมหมวยเจ้า เออ คุณยายไปไสเนี่ย
ไปตลาด
ตาเด้
ไปตลาดนำกัน
เอ้า เจ้าคือบ่ไป
ตื่นบ่ทัน
โอ้ ลาวตื่นบ่ทัน ยายเลยลักไปตลาดก่อนพี่น้องคะ มื้อนี้นางก็สิอยู่กับเกมนี่ละ มื้อนี้เล่นอยู่นี่ละ รอรับลูกนางนะคะ เพราะว่าลูกนางเลิกเรียนประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ น้องฟ้าเดีย มื้อนี้ให้นางเล่นแก้เซ็งลาวไปก่อนพี่น้อง ซักผ้าซักแพรนำเด้อมื้อนี้เด้อ โอเค ไปแล้วพี่น้อง